จากเหตุการณ์ของเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆลงพื้นที่ไปดูความเสียหายนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอระแงะในตำบลตันหยงมัดนะครับคุณผู้ชมครับโดยล่าสุดของวันนี้พันเอกสุรศักดิ์พึ่งแย้มนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า นะครับก็ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะครับให้ความช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศของเจ้าหน้าที่ทหารพรานนะครับของกรมของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า นะครับเขาบอกนะครับว่าได้มีการนำกำลังพล ร่วมกับชุดบรรเทาสาธารณภัยของกองพลทหารราบที่ สิบห้า อำเภอระแงะเทศบาลตำบลตันหยงมัดอบต.ในพื้นที่นะครับเพื่อให้การช่วยเหลือนะครับและก็มอบสิ่งของให้กับผู้ที่ ประสบภัยโดยเฉพาะครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งในครั้งนี้นะครับท่านทางเจ้าหน้าที่ทหารนี้นะครับก็ได้ไปพบกับครอบครัวที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายด้วยซึ่งได้รับความเสียหายทั้งหลังนะครับโดยในโอกาสนี้นะครับก็ไป มอบ อุปกรณ์ในการที่จะซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายนะครับขณะเดียวกันนะครับทางนายกเทศมนตรีขออภัยนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตันหยงมัด นายประเสริฐแซ่ห่อนะครับท่านก็บอกนะครับว่าเบื้องต้นในเขตเทศบาลเนี่ย มีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบนะฮะแล้วก็มีความเสียหายประมาณหนึ่งร้อยครัวเรือนซึ่งตอนนี้เนี่ยครับทางเทศบาลเองเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมโดยเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดศูนย์รับแจ้งเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เทศบาลตำบลตันหยงมัดนะครับแล้วก็มีการส่งมอบกระเบื้องวัสดุก่อสร้างให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศของความเสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมานะครับในพื้นที่อำเภอระแงะของจังหวัดนราธิวาสทางนี้ทางนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็สามารถที่จะยื่นขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยเฉพาะบ้านไหนที่ได้รับความเสียหายหนักๆเนี่ยนะครับผู้ชมครับก็อยากจะฝากไปให้มีการถ่ายรูปภาพนะครับเพื่อเป็นหลักฐานให้มีความสะดวกในเรื่องของการที่จะขอความช่วยเหลือเยียวยาจากเจ้าหน้าที่รัฐต่อไปนะครับคุณผู้ชม